ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เราก็จะมาทำฟาร์มข้าวกันนะทุกคน แป๊บ ผมขอตีนี่ก่อน โอเค เฮ้ย ได้อิฐมาด้วย เฮ้ย ไม่ใช่อิฐ copper เออ นี่ทุกคนเมื่อวานนี้นะ ที่ว่าผมบอกไปนะครับผมที่ว่าผมอัดคลิปแล้วมันไม่ได้นะ creeper มาแล้ว นี่นะที่ผมบอกว่าอัดคลิปแล้วไม่ได้นะครับผม นี่ผมทำฟาร์ม sugar cane นะเมื่อวานเนี่ย แต่มันอัดแล้วคลิปมันหายนะครับผม นะผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมเมื่อวานนี้ อย่าระเบิดนะใจเย็น ผมขอเคลียร์ไอ้ creeper ก่อน โอเค ตายไปแล้ว เรานอนก่อนดีกว่าทุกคน เอากดเตาเผาเฉย โอเค มา เดี๋ยวเราตื่นมาเราค่อยไปทำกันนะครับผม เดี๋ยว เผาหินไว้ก่อน เอาหินหมดแล้ว มีอีกไหมเนี่ย เอาไม่มีละ จะพอไหมนี่ทุกคน ไม่เป็นไรไม่พอเดี๋ยวเราค่อยไปขุดเพิ่มแล้วกันนะครับผม โอเค แต่ผมว่าไม่น่าจะพอ ผมว่าน่าจะได้ไปขุดต่อนะไป เดี๋ยวเราไปลองต่อกันก่อนนะครับผม เรามีดินเยอะเลยนะทุกคน นี่ ผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไว้ละ ผมจะทำตรงนี้เลยนะทุกคนฟาร์มข้าว แต่ผมว่าจะไม่ทำใหญ่เท่าไอ้ฟาร์ม sugar cane นะ ว่าจะทำสัก10บล็อกพอ sugar cane มัน10บล็อกคูณ20ไง ฝั่งยาวเนี่ยมัน20ไง แต่ฝั่งสั้นนะมัน10นะ แต่ฟาร์มข้าวผมจะทำ10เลยนะ โอเค มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ประมาณนี้นะครับผมไป เราต่อยาวไปดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคทุกคน 1 2 3 4 5 6 ฟึบฟึบโอเค นี่ประมาณนี้ เราไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับผม เราทำเล็กๆพอฟาร์มข้าวอ่ะ เฮ้ยแต่มันเล็กไปเปล่าวะ ไม่น่าจะเล็กไปหรอกไปเดี๋ยว หินเหลืออยู่อะทุกคน เราเพิ่มอีกสักหน่อยปะแป๊บนะ ผมคิดก่อน ผมว่าจะเอาให้หมดเลยเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปขุดด้วย จะได้ไม่ต้องไปขุดหินเพิ่มด้วย เอาให้หมดเลย มา ไม่ใช่ไม่ต้องไปขุดหินเพิ่มดิ จะได้ใช้ให้หมดเลยอะไร โอเค 10บล็อกใช่ปะเดี๋ยวต่อไปเรื่อย ปึ๊บ ต่อยมันเหลือ10อะ ไม่รู้ว่าจะได้ยาวขนาดไหนนะ ฟึบ ฟึบ โอเค นี่ไงทุกคน มันก็จะหมดพอดี มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม มา เดี๋ยวเรามาทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำที่ปลูกข้าวกันเลยนะครับผม นี่ เราจะทำแบบนี้เลย2บล็อกนะทุกคน โอเค ไปผม ยาวไป ฟึบ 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 โอเค ห่างไปสักบล็อกนึงนะครับผม เพื่อเติมน้ำนะ ที่เหลือเราก็ ทำทรายไป ไม่ใช่ทราย ทำดินไปเลยนะครับผม เอาดินใส่ไปเลย ไม่ใช่ใส่ดิวางเลย ผมชอบใช้คำผิดๆก่อนทุกคน ผมต้องขออภัยด้วยนะ มา โอเค มันดูน้อยนะผมว่า แต่ว่ามันก็ยังไงอะ แต่ว่ามันใช้พื้นที่น้อยกว่าไอ้อ้อยเยอะเลยนะ อ้อยมันต้องแบบยังไงช่องเป็นช่อง แต่นี่มันอย่างนี้ได้ โอเค นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวทีนี้เราตักน้ำมา เอาถังน้ำอยู่ไหน ถังน้ำอยู่ในบ้าน ไป อุ้ยฝนตกเรารู้สึก หน่วงๆจังเลย ถังน้ำอยู่ในบ้านนะ โอเค นี่ไง3ถัง ดูดิ บล็อกดินผมโคตรเยอะอะทุกคน เดี๋ยวผมขอเก็บบล็อกก่อน ไป เดี๋ยว เอาไปตีนี่กัน เดี๋ยว เราไม่ได้คาบมาว่ะ ไอ้พวกที่ว่าเอาไว้ปลูกข้าวอะ เดี๋ยวเราคาบเลยแล้วกัน เรามีโต๊ะคาบอยู่ ไม่เอาของเหล็กเอาของหินนี่แหละ โอเค แป๊บ ผมจัดก่อน โอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ ผมรู้วิธีทำน้ำ infinity ละ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น infinity เห็นไหม เราต้องแบบบล็อกเว้นบล็อกอะไรแบบเนี้ย โอเค เอาน้ำไม่เต็มวะ เอ้า ทำไมน้ำมันเอียงอย่างเงี้ยทุกคน ทำไมน้ำมันเอียงอ่ะ ใช่ป่ะผมคิดไปเองวะ เฮ้ยเนี่ยเหมือนน้ำมันเอียงเลยคน อะไรวะ เนี่ยวางยังไงมันก็ไม่ได้เลยคน ช่างมันเถอะปล่อยมันปล่อยมัน <laughs> ใครรู้วิธีแก้บอกผมด้วยนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ละโอเค แบบ โอ้อะไรเนี่ย มา โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพรวนดินกันเลยนะครับผม ไป พรวนได้ผมยาวไป อุ้ยฝนตกทำไมมันหน่วงจังเลยเนี่ย มันปิดฝนได้ปะทุกคน ไม่รู้ว่ามันใช้คำสั่งปิดฝนมันทับอะไรวะ ผมก็จำไม่ได้ มันไม่มีบอกด้วย มันไม่เหมือนแต่ก่อนผมเคยได้เวอร์ชันไหนวะที่มันจะมีบอกมีอะไรด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคไปปลูกไปครับผม เทน้ำแล้วเราก็ปลูกนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคผมเรามาเทน้ำตรงนี้ต่อเลย ฟึบ โอเคเสร็จแล้วทุกคนนี่ มา เดี๋ยวเราปลูกก่อน ฝนตกแล้วรู้สึกหน่วงๆยังไงไม่รู้ว่าทุกคน ไม่รู้สึกหน่วงๆหรอกมันหน่วงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเรา ทุบไอ้ sugar cane เดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วกันไปทุกคน เรานอนกันดีกว่า อะไรเนี่ยผมกดไอ้เตาเผาอีกแล้ว มาทุกคน โอเคเราตื่นมาแล้วเดี๋ยวเราเก็บถังน้ำก่อนแล้วกัน โอเคทุกคน ถังน้ำเราไม่ได้ใช้แล้วนะ เหล็กนี่ไม่ต้องเอามาไว้ในตัวเลยเอาเก็บไปเลยเหล็ก มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว เอาอาหารมาไว้ช่อง นี้หน่อยโอเคทุกคน อุ้ยทำไมมันหน่วงๆอย่างวะเนี่ย มา เดี๋ยวเราไปไอ้นี่ดีกว่าทุกคน เราไปทุบไอ้นี่ก่อน นี่ พวกเมล็ด นี่เราทุบไปหมดเลยนะทุกคน ไม่ต้องเอาไว้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวดิวะเดี๋ยวดิวะ โอเคมีอีกไหม ดูก่อนดูดีๆก่อนนะครับผม เราอย่าให้ลงเรือนะ มันเปลืองนะโอเคไม่น่ามีละ อู้ได้มา51อันทุกคน ไม่รู้ว่าพอเปล่านะ มา เราพรวนไปเลยนะครับผม โอเคปึ๊บปึ๊บเอากดไปโดนอีกโอเค มาทุกคน เราก็จะปลูกไปเลยนะครับผม ไปยาวไปทุกคนยาวไปโอเคอะไรนี่ น่าจะผมว่าน่าจะไม่พอนะ ผมจะส่งละ โอเคทุกคน มา เราปลูกกันเลยนี่ทำไมมันหน่วงอย่างวะทีนี้ผมงงมากเลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ปลูกหมดแล้วนะ แต่ก็ไม่พอนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทุบไอ้นี่ต่อนะครับผม ทุบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรทุบเมล็ดต่อ ทุบเมล็ดซีดกัน ไปครับผม เมื่อกี้ก็ขออภัยนะครับผมที่ต้องตัดนะมีรถเขาขายของนะครับผมแล้วเขาเปิดลำโพงนะมันเสียงดังนะครับผมนะผมกลัวเสียงเพลงเสียงอะไรเข้าด้วยนะครับผม ไปทุกคน ไป ทุบไปครับผม อีกสัก30น่าจะพอนะผมว่า ไม่น่าจะต้องใช้เยอะนะครับผม ไป ทุบไปครับ ดอกยากจังนี้ โอเค โอเค ทุกคนเราได้30อันละ ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน ไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะทางนี้นะบ้านเราอะ ผมก็เดินมามั่วเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมขึ้นที่สูงก่อนแล้วกัน เผื่อจะเห็นบ้าน จะมืดแล้วด้วยดิ น่าจะทางนี้แหละบ้านเราอะ ใช่ปะ มันมีแสงไฟ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ โอ้โห โอ้ ผมมาอยู่ ตกลงไปนี่ขาหักตายเลยไหมเนี่ย โอ้โห ไปทางนี้ลงได้ ฟึบ โอเคค่อยลง โอเค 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 ถึงน้ำบอกว่าวะ เฮ้ย ทำไมมันวิ่งไม่ได้อะ ไม่ถึงว่าทุกคน จบเลย ไม่เป็นไรช่างมัน ไปเรากลับบ้านก่อน เดี๋ยวเรานอนก่อนนะทุกคน เดี๋ยว creeper มันมาระเบิดหลังเรา เดี๋ยวเราตายนะครับผม ไป โอเค มา เดี๋ยวเรามาทำงานเราต่อ เรามาปลูกข้าวกันต่อเลย เดี๋ยวทุกคน มา ฟึบ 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 ไปครับผม ไปครับ ยาวไป ฟึบ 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 โอเค มา น่าจะพออยู่แหละ bone meal เราน่าจะไม่ได้ใช้นะ ไอ้กระดูกอะนะครับผม น่าจะไม่ได้ใช้นะ ตอนแรกผมกล่าวว่า ถ้ามันไม่พอผมจะใช้กระดูกทำให้มันโตแล้วก็ทุบเอานะครับผม เพราะว่าน่าจะถ้ามันไม่พอมันก็น่าจะเหลือน้อยเดียวนะครับ แต่อันนี้มันพอก็โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ขออภัยในคลิปที่แบบมันกระตุกนิดหน่อยนะทุกคน ผมไม่รู้เป็นไรนะครับผม ทำไมมันแหลกนะครับผม มือผมไปกดตั้งค่าให้มันภาพสวยขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ